โอ้ยทุกคนครับวันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใส แต่ว่าที่เห็นแล้วเจ็บปวดก็คือ พ่อถอยรถมาชนต้นบอนผมกระถางไปแล้ว นี่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันนะครับเพราะว่านี่ดูนี่นะครับ พ่อขับรถชนตอนกลางคืนนะครับ ต้นนี้เรียกว่าอิเหนานะครับใบเขาจะมีสีขาวนี่เห็นไหมเขียว แล้วก็ขาว สวยมากเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับว่า ถ้าลายข้างในจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเปิดหัวมันให้ดูด้วยนะครับว่า ต้นนี้เขาแยกหัวมันหรือยังนะครับมาดูกันนะครับแล้วก็นี้ก็คืออะไรนะครับอันนี้ก็คืออิเหนาเหมือนกันแต่เป็นอิเหนาที่ต้นเล็กอยู่ลายยังไม่ออกนะครับเขาจะต้องการแสงนิดหน่อยนะครับในการออกลายนะครับผมเรามาดูกันเลย โอเคครับนี่ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับวันนี้ขออนุญาตสวมถุงมือนะครับอันนี้คือดินนะครับที่เตรียมไว้แล้วก็คือดินที่ไปซื้อมานะครับเป็นดินที่เขาผสมไว้แบบสำเร็จรูปนะครับเห็นไหมนี่ครับก็ตอนนี้เอาไปก่อน ขออนุญาตนะครับแยกออกก่อน ลูกลงไปก่อนไหมอ่ะลูกลงไปก่อนเนาะ โอเค วิธีแยกนะให้เราจับแบบนี้ครับก็ค่อยๆคุยดินออกมานะครับ สังเกตได้ว่ารากเขาเยอะเยอะ รากเขาเป็นรากฝอยรากเยอะมากนะครับ โอเค เป็นแบบนี้ โอเคจับไว้ครับจับไว้แน่นๆแล้วก็เอามือนะครับดันเข้าไป โอเคออกมาแล้ว อู้รากเขาก็เดินเต็มนะ รากเขาเริ่มมาแล้วทุกคนดูสิ ขออนุญาตนะเพราะว่าวันนี้ทำในบ้านนะครับไม่อยากให้มันเลอะไปมากกว่านี้แล้วเราจะมาดูราก แล้วก็หัว เป็นยังไง สงสัยอันนี้จะไม่มีหัวแล้วครับเขาน่าจะเพิ่งตัดหัวออกไปแล้วเขาแบ่งหัวออกไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาให้ดู ลองสกปรกคนดู หัวไม่มีแล้วครับ นี่ หัวไม่มีแล้วครับมีแต่รากนะครับ โอเควันนี้เราก็ได้แค่เปลี่ยนกระถางนะครับเราก็แยกไม่ได้เนาะ โอเค นี่ วิธีการเปลี่ยนกระถาง ให้เราใช้ดินที่เขาอยู่อยู่แล้วครับ ดินเดิมด้วยนะครับ ข้างใต้เราอาจจะใส่ดินใหม่เข้าไป ดินใหม่ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่หรือไม่ก็ผสมไปเลย ผสมดินใหม่แล้วก็ดินเก่านะครับ อันนี้ก็จะมี กากมะพร้าวนะครับกากมะพร้าวสับจะทำให้สามารถ เวลาเรารดน้ำครับสามารถเราระบายน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค นี่ดูรากเขาสิรากเดินดีนะปึ๊บใส่เข้าไป เปลี่ยนกระถาง กระถางที่ใช้วันนี้เป็นประมาณ12 นิ้วนะครับ ก็เหมาะสมอยู่นะแต่รากฝอยเขาเยอะมาก แป๊บเดียวเขาก็เดินเต็มครับ นี่กระถางแล้ว โอเค แม่ด้อน โอเคครับหลังจากเปลี่ยนกระถางเสร็จนะครับคำแนะนำที่ผม อยากจะให้ทำก็คือเอาไปไว้ในที่ที่เขาอยู่ที่เดิมนะครับนี่ก็คืออย่าให้ อากาศหรือว่าแสงเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ นี่ทุกคนเห็นใบเขาเปล่าครับ รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากนะครับ อยู่ในความแบบ Minimal นิดๆแล้วก็มี ลักษณะนะที่ผมดูนะครับก็คือเป็นรูปหัวใจ นี่ นี่คือลักษณะใบนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ขออนุญาตใช้เลนส์มาโครนะครับ นี่คือลักษณะใบเขาเลยครับเป็นลักษณะพิเศษครับแล้วก็มีทุกๆใบจะมี เหมือนแต้มสีตรงนี้ครับแต้มสี สีชมพูนะ ตรงนี้แต้มสี นี่มองได้เห็นแบบชัดไปเลย สวยงามมาก แล้วก็ ก้านใบนะครับก้านของเขาเนี่ยจะเป็นลายด้วยเหมือนกันเห็นไหม นี่สะท้อนแสงขึ้นมาเลย นี่นะฮะ นี่คือก้านใบ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนกระถางวันนี้นะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าต้นไม้แต่ละชนิดนะมันมีเสน่ห์ของมันนะครับอันนี้คือไม้ใบที่ผมว่ามันมีเสน่ห์มากเลยนะเพราะว่าแบบเอาไปตั้งในบ้านแบบชิคๆแบบ Minimal ก็ได้นะครับร้านกาแฟนี่ก็แบบตั้งได้แบบสวยงามจริง โอเคครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้นะครับผมมีต้นอยู่เดี๋ยวจะส่งให้ฟรีๆนะครับแต่ว่าเป็นต้นเล็กนะ เป็นต้นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะแยกไว้ให้นะครับถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับก็คอมเมนต์มานะครับถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมส่งให้นะครับเป็นต้นเล็กๆไปเลี้ยงต่อกันนะครับแบบสนุกสนานไม่ต้องคิดมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไอ้อ้วนเอ้ย อ้วน ไอ้อ้วน ลายซนมากเลยเราเนี่ย ซนไปทั่ว ช่วยกวาดบ้านด้วยนะ ช่วยกวาดบ้านด้วย